เพจดังใบ้ชัด พิธีกรดังที่ตั๊กมยุราและหน่อยบุษกรยอมให้ยืมเงินคือใคร ชี้เป้าแล้วรู้เลย ถูกจับตามองเลยทีเดียวสำหรับกรณีที่ตั๊กมยุราและหน่อยบุษกร ให้คนในวงการบันเทิงรายหนึ่งซึ่งเป็นพิธีกรดังยืมเงิน แต่อีกฝ่ายเหนียวหนี้ต้องทวงออกสื่อ ทวงเป็นปีทำเจ้าหนี้เครียดจนป่วยกว่าจะได้เงินคืนจนหลายคนอยากรู้ว่าเป็นใครทำไม2ตัวแม่ระดับตำนานจึงยอมให้ยืมเงินได้ โดยล่าสุดค่ะเพจอีป้าข้างบ้านได้ออกมาโพสต์ตีข่าวนี้ พร้อมกับบอกใบ้ว่าพิธีกรคนดังกล่าวคือใคร โดยบอกว่าพิธีกรดังผู้หญิงคนนี้หลายคนสงสัยว่าเป็นใครที่กล้ามายืมเงินหน่อยบุษกรและตั๊กมยุราเป็นระดับไหนทั้งคู่ถึงยอมให้ยืมเงิน จะไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน แต่หลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วทายกันมาแล้ว พิธีกรคนนี้ภาพลักษณ์ดีมาก เมื่อก่อนโด่งดังมีทั้งงานแสดงร้องเพลงไหมจำไม่ได้ถ่ายแบบไหมยุค 90 ก็มีถ่ายแบบแหละเขาโด่งดังตั้งแต่ตีนฉันเท่าฝาหอยพ่อแม่ฉันรู้จัก บอกคนนี้เก่งทุกอย่างจริงๆ แต่ชีวิตของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่มีการสูญเสียคนในครอบครัว พอนางได้เป็นผู้จัด คนในมองว่านางมีการจัดการระบบไม่ดี เหมือนคนทำงานไม่เป็น จัดระบบใดๆไม่ได้ นางก็เลยชักหน้าไม่ถึงหลัง เดี๋ยวยืมเงินคนนั้นมาใช้คนนี้ ยืมเงินคนนี้มาใช้คนนั้น สุดท้ายอีรุงตุงนาง นางก็เลยล้ม แค่นี้แหละจบขณะที่ในคอมเมนต์ค่ะมีข่าวเมาส์ชาวเน็ตเข้ามาชี้เป้ากันรัวๆแบบที่รู้เลยว่าคือใคร อาทิเช่น ปิดปี้ปิด อ๋อ มีลูกแฝดใช่ไหม เดา รู้ละคนในครอบครัวตายไปแล้ว ลูกไปอยู่เมืองนอกด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ